วันนี้ Daily News เนี่ยนำเสนอเรื่องนี้เป็นประเด็นใหญ่เลย เป็นพาดหัวใหญ่ที่สุดของ Daily News เลยนะครับก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมีการนำภาพหลุดแล้วก็ไปเปิดเผยอยู่ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเยอะเลยเขาบอกว่าดาราใบหน้าละม้ายคล้ายนักร้องนักแสดงชื่อดังมาช่าวัฒนพานิชอยู่ในอิริยาบถหวือหวากึ่งเปลือยกายกับชายหนุ่มฝรั่งตาน้ำข้าว ใบหน้าคล้ายมิสเตอร์ซีริลรูฮานีอดีตโปรดิวเซอร์งานเพลงชาวฝรั่งเศสที่มีปัญหาฟ้องร้องกับนักร้องสาวอยู่เนี่ยนะครับพอเป็นข่าวฮือฮาออกตามอินเทอร์เน็ตต่างๆ แล้วนักข่าวก็เช็คดูคุณมาช่าอยู่ที่ไหน ก็ทราบว่าถ่ายละครอยู่นะคะถ่ายละครอยู่ที่เซ็นทรัลสาขาแจ้งวัฒนะละครเรื่องลิขิตเสน่หา นักข่าวเลยตามไปค่ะ พยายามจะไปสัมภาษณ์คุณมาช่า แต่ว่าพอไปถึงก็เห็นคุณมาช่านี่กำลังเข้าฉากกับพระเอกในเรื่องคือคุณก้องสหรัฐสังคปรีชาเนี่ยนะคะ เป็นฉากที่ต้องใช้ซีนอารมณ์หนัก ก็มีสีหน้าสีตาเคร่งเครียดตลอดเวลา ก็รอกันตั้งแต่ตอนบ่ายโมงถึงบ่ายสองครึ่ง คุณมาช่าเข้าฉากสุดท้ายนะคะก็ยังคงเป็นฉากที่ต้องร้องไห้อยู่ เป็นซีนดราม่าอยู่ พอนักข่าวเนี่ยก็เลยไปขออนุญาตประชาสัมพันธ์กองถ่ายก่อนนะจะขอสัมภาษณ์คุณมาช่ากรณีภาพหลุดที่เกิดขึ้น แต่ประชาสัมพันธ์เขาปฏิเสธนะพอถ่ายละครในฉากนั้นๆ ของวันนั้นเสร็จปุ๊บ ทางคุณมาช่ากับผู้จัดการส่วนตัว คือคุณทศวรศรีสุวรรณก็หายออกไปจากกองถ่ายเลย ไม่ได้ให้สัมภาษณ์แต่อย่างใดนะคะแต่ว่าฝาก PR กองถ่ายมาแจ้งว่ายังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์ ถ้าสะดวกเมื่อไหร่จะออกมาพูดเองนะคะทีนี้นักข่าวเขาก็โทรศัพท์ไปถามทางคุณกฤษศรีภูมิเศรษฐ์อดีตเพื่อนชายนะคะ ถึงภาพวิวภาพเนี้ย
อดีตแฟนนะ
คุณกฤษ <laughs>
เพื่อนชายพูดซะเพราะเลย
ก็ ให้ดูดี คุณกฤษก็ตอบว่าผมไม่ขอพูดถึงไม่ขอพาดพิงเรื่องนี้ดีกว่า